สำรวจเส้นทางชีวิตของ Elvis เพรสลีย์อย่างรอบด้าน เน้นหนักไปที่สไตล์การเล่าเรื่องอันฉูดฉาด มากกว่าการขุดลึกไปถึงก้นบึ้งของตัวละคร เนรมิตทุกเวทีคอนเสิร์ตให้ออกมาทรงพลังและน่าตื่นตาตื่นใจ การเลือกบทเพลงอันยอดเยี่ยมของบัสเลอมานทำให้ทุกการขับขานนั้นมีความหมายมากยิ่งขึ้น พร้อมทำให้ผู้ชมเขย่าขาตามได้ในทุกฉาก austin butler แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Elvis เรื่องราวชีวิตของ Elvis เพรสลีย์กับการค้นพบเสียงดนตรีที่ใช่ และการไต่ระดับขึ้นสู่การเป็นตำนานของเพลงร็อคแอนด์โรลโดยฝีมือของผู้จัดการส่วนตัวของเขาอย่างผู้พันทอม ปาร์เกอร์ แม้จะเคยได้ยินชื่อเสียงและก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Elvis เพรสลีย์มาอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าผมเองเนี่ยไม่เคยสัมผัสกับความโด่งดัง อิทธิพลทางวัฒนธรรมที่ Elvis ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ หรือกระทั่งเส้นทางชีวิตของเขามากเท่าไหร่นักนะครับ การที่ได้ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างบัสเลอมาน ผู้ซึ่งถนัดและก็เชี่ยวชาญในการใช้เสียงดนตรีเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของภาพยนตร์ทุกเรื่องของเขา มาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของ Elvis เพรสลีย์ทำให้การรับชมภาพยนตร์เรื่อง Elvis จึงเปรียบเสมือนการรับชมโชว์ฟอร์มยักษ์ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่อลังการครับ คงจะไม่ผิดนักนะครับ หากผมจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่อง Elvis นั้น เป็นภาพยนตร์ที่ใช้สไตล์นำการเล่าเรื่องครับ โดยเฉพาะการใช้เทคนิคการตัดต่อแบบ montage หรือการตัดเอาหลากหลายเหตุการณ์ รวมกันให้อยู่ภายในเวลาอันสั้น การใช้ภาพ flashback ย้อนอดีต ซ้อนทับไปกับ flashback ในอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับ หรือการใช้ transition เปลี่ยนฉากด้วยเทคนิคอันหวือหวา ซึ่งแม้จะสามารถสร้างความแปลกหูแปลกตาให้กับผู้ชมได้อยู่เป็นระยะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สร้างความสับสนให้กับเรื่องราว รวมถึงยังเบียดบังสิ่งที่สำคัญที่สุดของภาพยนตร์อย่างอารมณ์ไปในเวลาเดียวกันอีกด้วยนะครับ แม้ว่าภาพยนตร์จะใช้ชื่อว่า Elvis แต่เรื่องราวทั้งหมดถูกเล่าจากมุมมองของผู้พันทอมปาร์เกอร์ผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งเป็นผู้ค้นพบ Elvis และก็ปลุกปั้นเขาให้กลายเป็นศิลปินระดับโลกนะครับ แต่ถึงกระนั้นเองผู้ชมก็ยังได้เห็นเส้นทางชีวิตของ Elvis เพรสลีย์ตั้งแต่วัยเยาว์กับจุดเริ่มต้นของการหลงใหลในเสียงดนตรี ต่อสู้และก้าวข้ามความหวาดกลัวภายในใจของตัวเอง โดยการใช้เวทีและก็เสียงเพลงของเขาในการปลดปล่อยตัวตนภายในออกมา นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังพาผู้ชมไปสำรวจอิทธิพลของ Elvis ที่มีต่อวัฒนธรรมและก็ยุคสมัย เมื่อเสียงร้องและก็ท่าเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา กลับไปเขย่าเส้นแบ่งระหว่างเชื้อชาติและก็สีผิว ให้หลอมรวมกันในยุคสมัยที่ความเท่าเทียมนั้น ยังไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือทุกอย่างของภาพยนตร์นั้นถูกสำรวจอย่างตื้นเขินเกินไปครับ ภาพยนตร์เรื่อง Elvis เลือกจะนำเสนอตัวตนของ Elvis เพรสลีย์ออกมาเพียงด้านเดียวเท่านั้น ขณะที่มุมมืดในชีวิตของเขากลับไม่ได้ถูกขุดขึ้นมาเพื่อสร้างมิติความเป็นมนุษย์ให้กับตัวละครเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการใช้ยาเสพติดเพื่อเพิ่มพลังในการแสดงและก็เยียวยาสภาพจิตใจอันบอบช้ำ การใช้ชีวิตอย่างสุดเหวี่ยงของ Elvis จนสร้างรอยแผลให้กับชีวิตแต่งงานและก็ครอบครัว การถูกกักขังอยู่ในกรงทองแห่งชื่อเสียง ช่วงขาลงของชีวิตที่ต้องเผชิญกับความล้มเหลว หรือกระทั่งความสัมพันธ์ระหว่าง Elvis และก็พ่อของเขา ผู้ซึ่งรับหน้าที่ดูแลการเงินทั้งหมดให้กับ Elvis เช่นเดียวกันกับตัวละครอย่างผู้พันทอมปาร์เกอร์ ก็ไม่ได้ถูกให้รายละเอียดเชิงลึกไปมากกว่าการบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนติดพนัน และก็มีปูมหลังที่ไม่ชัดเจน จึงทำให้เส้นเรื่องของทั้งสองตัวละครนั้นถูกเปิดประเด็นเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ แต่กลับไม่สามารถพาตัวละครทั้งคู่ไปสู่บทสรุปที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่นักครับ สิ่งที่ภาพยนตร์เรื่อง Elvis ทำได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือ การเนรมิตทุกเวทีคอนเสิร์ตให้ออกมาได้อย่างทรงพลังและก็น่าตื่นตาตื่นใจครับ เมื่อผสมผสานกับการเลือกบทเพลงอันยอดเยี่ยมของบัสเลอมาน ก็ทำให้ทุกการขับขานนั้นมีความหมายมากยิ่งขึ้น ไล่มาตั้งแต่เพลง That's Alright บทเพลงแรกของ Elvis Presley ซึ่งอธิบายความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเขากับแม่ได้อย่างงดงามมากๆ เพลง Trouble และ Hound Dog ซึ่งบอกเล่าความหัวขบถและก็วิถีชีวิตของ Elvis ได้อย่างลงตัว เพลง Can't Help Falling in Love กับการนิยามชีวิตคู่ระหว่าง Elvis และก็ภรรยาของเขา เพลง Unchained Melody ซึ่งถ่ายทอดการแสดงบนเวทีครั้งสุดท้ายในชีวิตของ Elvis ได้อย่างซาบซึ้งกินใจ และขาดไม่ได้เลยกับบทเพลงอันโด่งดังอย่าง Jailhouse Rock ที่มาร่วมสร้างสีสันในช่วงชีวิตที่อยู่บนจุดสูงสุดของ Elvis ครับ โดยสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่อง Elvis เป็นภาพยนตร์ชีวประวัติของร็อกสตาร์ระดับตำนาน ที่จะพาผู้ชมไปสำรวจเส้นทางชีวิตของ Elvis เพรสลีย์อย่างรอบด้าน ทั้งการทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุด การถูกจองจำในกรงทองแห่งชื่อเสียง และวันที่เขาร่วงหล่นจากฟากฟ้า อย่างไรก็ตาม Elvis นั้นเน้นหนักไปที่สไตล์การเล่าเรื่องอันฉูดฉาด มากกว่าการที่จะขุดลึกไปถึงก้นบึ้งของตัวละครนะครับ แต่ถึงกระนั้นเองเนี่ยตัวหนังก็ยังคงรับชมได้อย่างสนุก พร้อมกับทำให้ผู้ชมนั้นเขย่าขาตามได้ในทุกฉากคอนเสิร์ตเลยทีเดียวครับ และคงจะไม่ผิดนักนะครับ หากผมจะบอกว่า austin butler ได้แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการแล้วจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Elvis ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือเมื่อสิ่งใดอันตรายเกินกว่าจะพูดจงร้องมันออกมาเป็นเพลง เคมีที่ทำให้ Elvis เพรสลีย์กลายเป็นราชาแห่งเพลงร็อกก็คือความคาบเกี่ยวทางวัฒนธรรมด้านสีผิวและก็เชื้อชาติในยุคสมัยที่สังคมเนี่ยยังไม่ได้เปิดกว้างเรื่องความเท่าเทียมเช่นในปัจจุบันนะครับโดยในวัยเด็กนั้น Elvis ได้รู้จักกับเสียงดนตรีเป็นครั้งแรกจากนักร้องผิวดำในละแวกบ้านซึ่งขับขานบทเพลงบลูเพื่อถ่ายทอดความน้อยเนื้อต่ำใจจากการถูกกดขี่รวมถึงบทเพลงแนวกอสเปลซึ่งถูกร้องประสานเสียงในโบสถ์พร้อมกับสอดแทรกแนวความคิดเชิงศาสนาลงไปในบทเพลงด้วยเช่นกันนะครับ Elvis หยิบเอาวัตถุดิบทั้งหมดมาปรุงใหม่โดยการผสมผสานแก่นของเพลงบลูเข้ากับเพลงสไตล์ร็อกแอนด์โรลผลลัพธ์ก็คือความแปลกใหม่ที่ขัดต่อความนิยมของคนผิวขาวในยุคสมัยนั้นซึ่งกำลังคลั่งไคล้เพลงแนวคันทรีที่มีแนวคิดส่งเสริมความฝันของอเมริกันชนความงดงามของประเทศและความสวยงามของการเดินทาง เมื่อ Elvis หยิบเอาวัฒนธรรมดนตรีของคนดำมาขับร้องพร้อมกับแจ้งเกิดในวงการได้อย่างเต็มที่ในยุคสมัยที่การเหยียดผิวนั้นยังคงเป็นเรื่องที่ได้รับการยอมรับจากสังคมอยู่จึงทำให้ Elvis ตกเป็นเป้าของกลุ่มอนุรักษ์นิยมซึ่งมองว่าดนตรีและก็การแสดงของ Elvis จะทำให้เส้นแบ่งอันชัดเจนระหว่างคนผิวดำและคนผิวขาวจางหายไปครับพร้อมกันนั้น Elvis ก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้เขาเต้นบนเวทีขณะทำการแสดงเนื่องจากมันเป็นการขัดต่อวัฒนธรรมประเพณีและเป็นการสร้างความยั่วยุทางเพศครับ แม้ว่าข้อหาที่ Elvis ถูกตั้งนั้นจะฟังดูเป็นเรื่องที่ไร้สาระเมื่อมองจากสังคมในยุคปัจจุบันนะครับแต่ในช่วงเวลาของ Elvis นั้นวัฒนธรรมเนี่ยยังไม่ได้รับการวิวัฒน์ให้ก้าวหน้าและก็เปิดกว้างเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้ครับ Elvis เพรสลีย์จึงกลายเป็นเหยื่อของสังคมและก็กรอบความเชื่ออันบิดเบี้ยวทั้งที่เขาเนี่ยไม่เคยพูดเรื่องการเมืองศาสนาหรือว่าประเด็นอันละเอียดอ่อนเลยแม้แต่น้อยนะครับเขาเป็นเพียงแค่ศิลปินที่เชื่อมั่นในแนวทางดนตรีของตัวเองเท่านั้นโดยกระแสต่อต้านและการคาดโทษจากภาครัฐจึงทำให้ Elvis เนี่ยต้องชุบตัวด้วยการเข้ากรมทหารและไปประจำการที่ประเทศเยอรมันเป็นเวลากว่า2ปีครับเพื่อแก้ไขภาพลักษณ์และก็ตอกย้ำความเชื่อที่แฟนเพลงมีต่อเขาครับว่า Elvis คืออเมริกันชนผิวขาวขนานแท้ที่ผ่านการรับใช้ชาติอย่างสมเกียรติแล้วนั่นเองครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับอาชีพศิลปินและก็ผลงานศิลปะนั้นอยู่คู่กับการผลักดันเพดานของวัฒนธรรมและยุคสมัยอยู่เสมอ ซึ่งในหลายกรณีนั้น คู่พิพาทของศิลปินก็มักจะเป็นผู้มีอำนาจ ภาครัฐ ชนชั้นปกครอง และกรอบของวัฒนธรรมความเชื่อที่ผูกติดอยู่กับยุคสมัยนั้นๆ ซึ่ง Elvis เลือกจะต่อสู้กับการเหยียดผิวด้วยเสียงดนตรีของเขา โดยการหยิบเอาแนวเพลงของคนดำมาขับกล่อมให้คนขาวเนี่ยสนุกและก็ลุกขึ้นเต้นตามได้อย่างไม่เคอะเขิน ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า ศิลปะนั้นเป็นเรื่องสากล และมันก็สามารถก้าวข้ามความแตกต่างได้ ซึ่งสิ่งที่ Elvis ทำนั้น เขาเลือกจะทำตามคำกล่าวของนักบวชคนหนึ่งครับ ซึ่งนักบวชคนนี้เคยสอน Elvis ไว้ว่า เมื่อสิ่งใดอันตรายเกินกว่าจะพูด จงร้องมันออกมาเป็นเพลงนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ บทหนังเลือกจะเล่าเรื่องราวอย่างครอบคลุมตลอดเส้นทางชีวิตของ Elvis แต่อย่างที่บอกนะครับว่าแต่ละประเด็นของเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ถูกเจาะลึกลงไปมากเท่าไหร่นัก แม้จะเห็นเหตุการณ์สำคัญค่อนข้างครบ แต่บทภาพยนตร์กลับไม่ได้หยิบเอาจุดเปลี่ยนเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้กับตัวละครได้มากเท่าไหร่นักครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ ทุกฉากคอนเสิร์ต รวมถึงการเลือกใช้เพลงของหนังนั้นทำได้อย่างเป๊ะมากๆ รวมไปถึงงานด้านเสื้อผ้าหน้าผม รวมไปถึงการจำลองบรรยากาศของยุคสมัยในเรื่องก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับ แต่อย่างที่บอกในช่วงรีวิวนะครับว่าภาพยนตร์เนี่ยเน้นหนักไปที่การใช้สไตล์ในการตัดต่อค่อนข้างเยอะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเยอะเกินไปหน่อยครับ หากเลือกจะเล่นอะไรที่ง่ายกว่านี้สักหน่อย มันก็น่าจะส่งผลเชิงบวกกับตัวละครในเรื่องได้มากกว่านี้ ทางด้านของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ austin butler แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการได้ในทันทีนะครับ การขยับเขยื้อนร่างกายให้เหมือนกับนักร้องระดับตำนานอย่าง Elvis เพรสลีย์เนี่ย ผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ลอกเลียนแบบกันได้ครับ แต่การจะเป็นตัวละครนี้โดยสมบูรณ์เนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากกว่ากันเยอะ ซึ่ง austin butler ก็สามารถใช้เสน่ห์เฉพาะตัวของเขาในการรับบทบาทนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ขณะที่ tom hanks เนี่ยก็เป็นวายร้ายที่น่าทึ่งนะครับ การแสดงของเขาดูลุ่มลึกและก็ไม่กระโตกกระตาก แต่ภายใต้แววตาของเขาเนี่ยสามารถแสดงออกถึงความเย็นชา ความโลภ และก็พร้อมจะพลิกทุกสถานการณ์ เพื่อให้มันเป็นความสำเร็จของตัวเขาเองได้อยู่ตลอดเวลาครับ ส่วนของข้อคิดที่ได้นั้นผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ จริงๆผมชอบประเด็นที่หนังยกขึ้นมามากๆนะครับ กับการที่ Elvis เนี่ยเป็นศิลปินผู้เชื่อมเอาความแตกต่างระหว่างสีผิว ให้มันหลอมรวมกันได้ผ่านเสียงเพลงของเขานะครับ แต่น่าเสียดายที่หนังพูดประเด็นนี้น้อยเหลือเกินครับ อีกทั้งยังเลือกที่จะเล่าเรื่องอื่นในเรื่องมากกว่าอีกด้วยครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับพูดง่ายๆนะครับว่าแค่ตีตั๋วเข้าไปดูฉากคอนเสิร์ตทุกฉากของเรื่องเนี่ยผมว่าก็คุ้มแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกไปในช่วงรีวิวครับว่าผมเสียดายที่หนังเนี่ยไม่ได้เจาะลึกไปถึงก้นบึ้งของตัวละครเท่าไหร่ครับอีกทั้งยังเลือกจะนำเสนอชุดข้อมูลเพียงด้านเดียวอีกด้วยจึงทำให้ช่วงเวลากว่า2ชั่วโมง40นาทีในหนังเนี่ยมันถูกใช้อย่างไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับและผมคิดว่าหากจะเล่าด้วยวิธีการแบบนี้เนี่ยมันยังสามารถกระชับเรื่องราวให้แน่นขึ้นได้มากกว่านี้ครับ จากคะแนนทั้ง5ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Elvis ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7.2 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Elvis นะครับใครที่เป็นแฟนของ King of Rock and Roll เนี่ยอย่าลืมตีตั๋วเข้าไปรับชมกันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับจอใหญ่ๆของโรงภาพยนตร์เนี่ยให้ความรู้สึกราวกับเราเนี่ยกำลังรับชมคอนเสิร์ตอยู่เลยทีเดียวนะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับทุกท่านสามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ